เนี่ยฮะสำหรับ R9s Plus นี่จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะแต่ถามว่าใหญ่มากไหมก็ มันก็ใหญ่อะสำหรับคนที่ต้องการจอใหญ่แล้วต้องการ Oppo ด้วยตัวนี้มันก็ตอบโจทย์ได้ดี R9s ฮะก็หน้าตาประมาณนี้นะฮะความใหญ่ก็ไม่ได้ใหญ่มากถือว่าจับได้กระชับมือทั้ง2ตัวเนี่ยถือว่าเป็นมือถือที่ค่อนข้างบางฮะถือแล้วเนี่ย ค่อนข้างบางอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องสเปคกันดีกว่าฮะสำหรับเรื่องของสเปคนะฮะสำหรับ R9s เนี่ยจะมาพร้อมกับ Snapdragon 625 นะฮะแล้วก็ทางขวา R9s Plus เนี่ย จะมาพร้อมกับ Snapdragon 653 นั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนว่าความเร็วนั้นแตกต่างกันเลยตัว 653 เนี่ยต้องเร็วกว่าแน่นอนสำหรับใครที่เล็งตัว Plus ไว้ก็คือเร็วกว่า R9s แน่นอนอันนี้ก็คิดง่ายๆนะฮะตัว ROM 64 เท่ากันนะฮะตัว RAM อยู่ที่ 4 แต่ว่า R9s เนี่ย RAM จะอยู่ที่ 4 นะส่วน R9s Plus เนี่ย RAM จะอยู่ที่ 6 นะฮะ RAM ก็อาจจะมีพูดถึงว่าความเร็วของ RAM มันมีผลยังไงบ้างอะไรบ้างก็จริงๆแล้วอาจจะช่วยในการคืนค่าได้รวดเร็วหรือว่าการใช้งานต่างๆในเรื่องของ multitasking ได้รวดเร็วดีกว่าดึงข้อมูลกลับมาได้เร็วกว่าแต่ว่าถ้าการประมวลผลเนี่ยคือมันจะอยู่ที่ CPU เป็นหลักดังนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่า เราต้องบอกกันว่าถ้าจะให้นักดุดพูดนะก็คือ R9s Plus เนี่ยมันเร็วเพราะ CPU เร็วกว่าไม่ใช่เพราะว่า RAM เยอะกว่าซะทีเดียวคือปัจจัยหลักๆเลยเวลาคุณไปซื้อมือถือเนี่ยนั้นดูอยากให้ทุกคนมอง CPU ก่อนคือ CPU ตัวนี้มันเร็วกว่าดังนั้นต่อให้แรมเท่ากันคือ4เท่ากันเนี่ยตัว Snapdragon 653 หรือว่า R9s Plus เนี่ยมันก็ต้องเร็วกว่าอยู่แล้วนะฮะแล้วเร็วไม่ธรรมดานะฮะอันนี้คือเร็วแบบได้รับการยอมรับเลยว่าเร็วมากๆเลยทีเดียวสำหรับอีกตัวนึงที่เพิ่มขึ้นมาเลยนะฮะนอกจากกล้องหน้าหลังจะอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลเท่ากันแล้วเนี่ยตัว R9s Plus เนี่ยจะมี OIS กันสั่นมาด้วยนะฮะซึ่งเป็นการสั่นแบบฮาร์ดแวร์นะฮะหรือว่าใช้อุปกรณ์กันสั่นนั่นเองก็คือเวลาเราถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยมันจะสั่นไหวน้อยลงนะฮะตรงนี้ค่อนข้างสำคัญถามว่าคุณภาพเป็นยังไงก็เท่าที่นดุดลองดูเมื่อวานนะฮะก็ถือว่า กลางๆนะฮะ ไม่ถึงขนาด แบบว่าพิเศษมากจนแบบน่าตื่นเต้นนะฮะก็คือใช้ได้คุณจะเห็นว่าเดินแล้วไม่ค่อยสั่น คุณจะเห็นว่าเดินแล้วแบบสั่นค่อนข้างน้อยซึ่งแน่นอนว่าการที่คุณเห็นวิดีโอแบบนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากตอนที่เราไม่มี OIS การสั่นค่อนข้างมากนะฮะถ้าใครได้ดูคลิป Oppo R9 ที่นั่นดูพาไปดูห้างในมาเลเซียทุกคนจะรู้เลยว่าแทบอ้วกแตกเลยสำหรับมือถือไม่มี OIS แล้วเราไปอัดวิดีโอแม้ว่าจะเป็น 60 FPS แต่ถ้าไม่มีการสั่นแทบอ้วกแตกเลยเหมือนกันตัวนี้เนี่ยมันอัด 60 FPS ไม่ได้ฮะแต่ว่ามันสามารถที่จะมีระบบการสั่นได้ตรงนี้ก็ทดแทนกันไปสำหรับนดุดก็ถือว่าค่อนข้างจะประทับใจอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันสำหรับเรื่องของ OIS กันสั่นนะฮะแต่ว่าถามว่าดีเท่า GoPro ไหมนดุดว่า GoPro OIS กันสั่นค่อนข้างดีมากนะฮะอันนี้มันแล้วแต่คนมองแต่นี่มันคือมือถือไม่ใช่กล้อง GoPro ก็โทรไม่ได้จริงปะเอาละอีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มขึ้นมาเลยก็คือแบตเตอรี่นั่นเองนะฮะเนื่องจากวันตัวจอมันใหญ่ขึ้นเนี่ยเครื่องมันใหญ่ขึ้นแบตเตอรี่ก็เยอะขึ้นฮะแบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์นั่นเองนะสำหรับใครที่ต้องการแบตเตอรี่ เยอะๆนะฮะแล้วที่สำคัญที่สุดแบตเตอรี่เยอะไม่ว่ารับรองนะฮะรับประกันเลยหมดช้าด้วยอันนี้ถือว่าหลายๆคนต้องการเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยของ Oppo ถือว่าใช้งานได้ดีนะไม่มีแบบลดเร็วแบบลดไหลไหลไหลแบบไร้สาระไม่มีมันใช้งานได้ค่อนข้างดีนะฮะอีกอย่างหนึ่งที่มันเปลี่ยนไปเลยคือเลนส์นะฮะเลนส์เนี่ยเดี๋ยวเราได้ดูตรงตอนเรารีวิว R9s Plus อีกทีหนึ่งนะว่าตัวเลนส์เนี่ย R9s มันจะนูนขึ้นมามากกว่า R9s Plus นะคือ R9s Plus เนี่ยมันจะแบน เรียบติดไปกับตัว body มากกว่าซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องมันใหญ่ขึ้นทำให้แบตเตอรี่มันหนาขึ้นทำให้ตัว body มันยกขึ้นมาจนทำให้เลนส์มันแบบเกือบจะเสมอกันไปเลยตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตนะฮะ นอกนั้นก็แทบจะเหมือนกันทุกอย่างนะฮะอ่ะสรุปอีกทีนึงแล้วกันนะฮะสิ่งที่เพิ่มมาตัวนี้ก็คือ 1 เลย Snapdragon 653 เร็วกว่าแน่นอนเร็วกว่าเยอะด้วยเยอะเลยแหละนะฮะ2แบตเตอรี่เพิ่มเป็น 4,000 มิลลิแอม3 มี OIS กันสั่น 4 RAM 6 ก็ 5 จอใหญ่ขึ้นเนาะก็ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะที่เพิ่มขึ้นมาถามว่าคุ้มค่าไหมที่คุณจะควัก 2,000 นะขึ้นมาจาก R9s ส่วนตัวเนี่ยณดุจใช้ R9s เป็นเครื่องหลักไปเรียบร้อยแล้วนะแทน Oppo F1 Plus เพราะว่าณดุจเนี่ยใช้กล้องหน้า ในการถ่าย เซลฟี่ตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะ และทุกคนจะรู้ว่ารูปสวยๆที่หลายๆ ครั้งที่ออกมาเนี่ยมันก็คือ Oppo ซึ่งความปลอมของโหมด Beauty เขาเนี่ยลดลงนะฮะดูเนียนตาขึ้นดูสวยใสขึ้น แต่ไม่ว่ามันจะดูปลอมขนาดไหนก็ตามแต่นะฮะ Oppo มันก็เปลี่ยนได้แค่ผิวหน้า ความสดใสสีสันของภาพ มันเปลี่ยนโครงหน้าแบบเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้ เช่นจะเปลี่ยนหน้าเราไปเป็นใหม่ดาวิกาเงี้ยก็เปลี่ยนไม่ได้ ดังนั้นการดูแลตัวเองก็สำคัญนะฮะแต่งหน้าแต่งตาให้เรียบร้อย และเปิดโหมด Beauty ของ Oppo ซะณดุจมั่นใจว่าคุณเนี่ยนะฮะจะได้รูปเซลฟี่ที่สวยที่สุดในโลกแน่นอนนะฮะตัวหนึ่งเลยในมือถือนะฮะถ้าเป็นมือถือนี่ณดุจยังมองว่า จริงๆมันก็จะมีถ้าเป็นมือถือนะมันจะมีเหมยถูอีกยี่ห้อหนึ่งที่เน้นกล้องหน้าแน่นอนแล้วก็มีอาจจะมีค่ายคู่แข่งอย่างค่ายสีฟ้าด้วยนะฮะถามว่าชอบอะไรมากกว่ากันจริงๆแล้วค่ายสีฟ้าเองก็ถ่ายรูปออกมาได้ค่อนข้างสวยเหมือนกัน แต่ว่าโดยจริตของณดุจเนี่ยณดุจจริตเนี่ยถูกใจโหมด Beauty ของ Oppo มากกว่า อันนี้ก็แล้วแต่มันไม่มีอะไรดีกว่ากันหรอกมันอยู่ที่คุณชอบอะไรคุณไปซื้อนะฮะไม่ต้องทะเลาะกันนะฮะจริงช่วงนี้ค่ายเขียวค่ายฟ้าก็ค่อนข้างทะเลาะกันนะฮะเยอะแยะเขาเรียกว่าเหมือนกับบราฟกันไปบราฟกันมาว่าฉันดีกว่าฉันดีกว่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วณดุจบอกเลยว่ามันแล้วแต่คนชอบคุณจะซื้ออะไรคุณก็ซื้อไปเถอะนะแต่ว่าณดุจเนี่ยชอบ Oppo มากกว่าแค่นั้นเองก็คือจบนะฮะไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นสำหรับคนที่ชอบ ค่ายสีฟ้าคุณก็ไปซื้อค่ายสีฟ้าใครชอบค่ายสีเขียวอ่ะคุณก็ซื้อค่ายสีเขียวนะจ๊ะอ่ะทีนี้ถามว่าคุ้มไหมที่เพิ่ม 2,000 ขึ้นมาก็คือ 1 เลยคุณได้เครื่องเร็วขึ้นแน่นอนนะฮะ2คุณได้จอใหญ่ขึ้นแล้วก็สาวๆหลายคนต้องการนะฮะและเรื่องของคุณภาพกล้องเนี่ยไม่แพ้กันเลย คือกล้องหน้าเองก็แทบจะเทียบเท่ากับ R9s เลยนะเทียบเท่าเลยแต่ว่ามันก็นดุดว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงความนวลของสีที่เขาให้อะไรเงี้ยนดุดว่า R9s มันให้ดีกว่า นิดนึงนิดเดียวนะฮะแต่ว่าโดยภาพรวมรับรองว่า2ตัวนี้ก็คือถ่ายเซลฟี่สวยแต่บางทีอ่ะบอกว่าถ้าเกิดแบบหน้าเราไปอยู่ในแบบจอใหญ่อาจจะดูว่าหน้าเราบานแต่จริงๆแล้วไม่ใช่จอมันใหญ่เฉย นะฮะบางทีเราไปดูในจอเล็กๆอย่างเงี้ยบอกอุ้ยหน้าฉันเล็กจังเลยจอคุณเล็กเฉยๆนะฮะประมาณนี้นะนี่คือ Oppo นะฮะถามว่าคุ้มไหมจะเพิ่ม 2,000 นะดุดมองว่าถ้าจะได้จอใหญ่ขึ้นเร็วขึ้น แบตเยอะขึ้นก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ดีนะฮะมันเร็วขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะเร็วขึ้นแบบก้าวกระโดดอ่ะ มันไม่เร็วขึ้นมันไม่ใช่เร็วแบบเร็วกว่านิดนึงไม่ใช่คือมันเร็วขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะฮะดังนั้น 2,000 บาทก็คุ้มเหมือนกันเพียงแต่ว่าสำหรับนดุดเนี่ยนดุดว่ามือถือประมาณเนี้ย กำลังดีสำหรับตัวนดุดนะ R9s เนี่ยคือกำลังดีแล้วก็เลยรู้สึกแบบพอใจแล้วอะกับตรงเนี้ยก็ไม่คิดจะเปลี่ยนไปเป็น plus นะแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีทั้ง2ตัวแล้วอยากจะซื้อ plus เลยเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะใช้ได้ยาวๆสเปคอย่างนี้น่าจะใช้ได้ประมาณสัก2ปีขึ้นไปนะฮะ2ปีต้องมี นะอ่ะนี่คือ StepVS ฮะ Oppo R9s แล้วก็ R9s Plus นั่นเองนะฮะอย่าลืมกดสมัครแล้วข้อมูลให้นดุดนลางด้วยนะจ๊ะจะได้ติดตามข่าวสารกันใหม่ๆด้วยนะฮะคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวเรามาพรีวิวตัว Samsung Galaxy S8 ด้วยกันไปละสำหรับวันนี้นะฮะเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีฮะ